เราเที่ยวด้วยกันไม่ยอมเที่ยวโรงแรมขอลดวันกักตัวเปิดรีสอร์ท quarantine ก็คือกักตัวในรีสอร์ท ก็สิ่งที่อ๊อฟไม่เข้าใจก็คือว่าจากตอนกลางเดือนเนี่ยนะที่ข้าวผัดสบคเขาไม่ยอมลดวันกักตัวเนี่ยแล้วก็แถมยังกระทืบซ้ำด้วยท่านผู้นำบอกว่าจะรอวัคซีนอีกเนี่ยแต่ว่าทางฝ่ายการท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็เรียงคิวกันมาใช่ไหมนี่ก็คืออีกหนึ่งเจ้าละคนละเจ้ากับข่าวก่อนๆนะ ว่าเขายังพยายามจะเรียกร้องกันอยู่เหมือนกับว่าเขาจะยังมีความหวังอยู่หรืออย่างไรหรือว่าวงในก็คือว่าจะยังคง มีโอกาสอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะให้แบบช่วยกันกระทุ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเผื่อเขาจะคือเขาแค่บอกว่าจะรอวัคซีนแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะไม่ผ่อนคลายกฎต่างๆนะฉะนั้นเราต้องมารอดูกันต่อไปว่าน้ำมันเซาะหินไปเรื่อยๆเนี่ย เชื่อว่าถึงเบื้องหน้าเนี่ยคือเขาประกาศว่าไม่ลดวันกักเพราะว่าให้เพื่อนๆคลัสเตอร์ได้นะคุณเนี่ยเขาไม่เดือดกันซะก่อนแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะค่อยๆพยายามผ่อนอะไรบางอย่างโดยที่ทางคลัสเตอร์เขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราบอกว่าเราเที่ยวด้วยกันไม่ได้ผลเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยเมืองท่องเที่ยวต่างๆคือถ้าเกิดเป็นเมืองที่คนไทยไปเที่ยวกันเองเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่แต่เมืองที่เคยรับต่างชาติเป็นหลักเนี่ยลูกค้าเขาหายเกือบหมด คือเคยฟังข่าวหนึ่งมาว่า คนในประเทศเนี่ยปกติคือทำรายได้การท่องเที่ยวของคนในประเทศเฉยๆนะไม่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ว่านะ พอโควิดมาปุ๊บเนี่ยคือของเดิมก็แค่30กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพอโควิดมาปุ๊บต่อให้เราเที่ยวด้วยกันที่เสนอโปรโมชั่นง้อมากมายเนี่ย ก็ยังได้แค่ 30% ของเดิม คือเอาเป็นว่าจากเดิม 30% ของทั้งหมดกลายเป็นว่าน่าจะเหลือแค่ 10% ในปีนี้คนไทยเที่ยวไทยเนี่ยนะ แล้วปีหน้าจะยิ่งแย่จะลดลงไปอีกเป็นครึ่งฉะนั้นถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแม้กระทั่งโรงแรมที่เปิดต้อนรับคนในประเทศเองก็คงจะเจ๊งตามไปด้วยแน่ๆตอนนี้เจ๊งแต่เฉพาะคนที่เปิดรับต่างประเทศนะ แต่ว่าต่อไปคนที่เปิดรับในประเทศก็จะทยอยเจ๊งไปเรื่อยๆ ก็สุดท้ายจะเหลือแต่โรงแรมใหญ่ๆเพราะว่าเขาสามารถคุยกับเจ้าหนี้ได้ไงให้เจ้าหนี้เลื่อนแบบว่าขอจ่ายหนี้ช้าๆหรือยังไม่จ่ายได้ไงแต่ว่าโรงแรมเล็กๆก็คือทำไม่ได้ฉะนั้นก็จะมีอยู่ทางเดียวคือต้องขายกิจการหรือปิดตัวไปเท่านั้นเอง ฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นหน่วยงานท่องเที่ยวองค์กรท่องเที่ยวต่างๆเข้ามาเรียงคิวขอลดวันกักตัวขอเลิกกักตัวบ้างเนี่ยเราก็มาเฝ้าดูกันไปครับว่าผลจะเป็นยังไง ตอนนี้คือเรียกร้องกันเยอะๆนะแต่ว่าที่ยังเงียบอยู่คงเป็นเพราะว่าขั้นตอนของราชการไงว่าต้องประชุมกันก่อนแล้วประชุมแล้วว่าไงก็อีกทีนึงแต่อย่าลืมนะว่าในระหว่างที่คุณช้าเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยควรจะเปิดได้แล้ว เป็นเดือนที่เราจะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดแล้วแต่ปรากฏว่ายังไม่เปิดเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง ครับ อันนี้มี2ข่าว มาที่อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ Booking.com ธุรกิจร่วงไร้สัญญาณบวก หวังปี 64 ฟื้น Booking.com ก็คือเว็บไซต์จองโรงแรมนะ ที่พวกเรานักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวก็ต้องผ่าน Booking.com นี่แหละ ปรากฏว่าพอโควิดมาปุ๊บเนี่ย Booking.com นี่ร่วงอย่างมากเลย จริงๆ Agoda เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์เครือเดียวกันนะ ที่คนไทยคุ้นเคย คือ Agoda เขามาตั้งฐานในประเทศไทยไง ก็คือได้ดิบได้ดีเพราะคนไทยนั่นแหละ Agoda เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ Booking.com คือประมาณว่า Booking.com คือทั่วโลกไง Agoda ก็ทั่วโลกนะ แต่ว่าเน้นเจาะประเทศไทยเป็นหลัก Booking.com รับรายได้ 9 เดือนแรกร่วงหนัก จริงๆเป็นเว็บไซต์จองโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ มีรายได้จากโรงแรมทั้งโลกเลย แต่ว่าตัวเองไม่เคยมีโรงแรมของตัวเองเลย ปรับลดคนทั่วโลก 25% มองไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัว หวังปี 64 แนวโน้มดีขึ้น ชี้คนไทยสนใจท่องเที่ยวในภูมิภาคใกล้เคียง เข้าถึงโดยรถยนต์สูงถึง 73% ก็เป็นว่าปีนี้โดยภาพรวมแล้วเนี่ย 9 เดือนแรกรายได้ของ Booking Holding เนี่ย คือบริษัทแม่ของ Booking เนี่ย ลดลงไปกว่า 48% ยอดจองผ่าน Booking.com ทั่วโลกลดลงกว่า 80% มันเป็นเว็บไซต์ที่เวลาเราจะ <laughs> จองโรงแรมไปขอวีซ่าเราก็ทำผ่านเว็บนี้นะ คือเพราะว่าเป็นการอำนวยความสะดวกว่าสามารถยกเลิกได้ตามเกณฑ์ที่โรงแรมกำหนดอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีเว็บไซต์นี้คงแย่เลย ครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอนาคตคงอีกไม่นาน เพราะว่ามีข่าวมาแล้ว แต่ว่าต้องรอเวลาอีกนิดนึงกว่าจะทำจริงได้ก็คือจองโรงแรมกักตัว ASQ ผ่าน Agoda ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะใช้ได้จริงเมื่อไหร่ เพราะว่าสามารถยกเลิกได้วงเล็บตามเกณฑ์ที่โรงแรมกำหนดนะ ก็คือไม่ต้องติดต่อยุ่งยากอีกต่อไป แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะคือเขาเปิดเว็บมาแล้ว แต่ว่าสถานทูตไทยเขายังบอกว่ายังควรไปจองกับทางโรงแรมโดยตรงอะไรเงี้ย เราต้องรอดูว่าเมื่อไหร่จะใช้ได้ สุดท้ายแล้ว Booking.com จะต้องลดพนักงานทั่วโลกไปกว่า 25% ปกติก็น้อยอยู่แล้วนะ <laughs> ก็น้อยอยู่แล้วนะ เพราะว่าธุรกิจแบบนี้คือมันไม่ต้องเปิดโรงแรมเองไง พนักงานก็น้อยอยู่แล้วก็ยังโดนลดไป 25% ในนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างมาก เช่นเดียวกับสิงคโปร์และประเทศอื่นที่อยู่ใกล้ๆกัน ไม่เหมือนกับจีน ไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือนิวซีแลนด์ที่ไม่ค่อยได้ผูกโยงกับนักท่องเที่ยวต่างชาติทักเท่าไหร่ ญี่ปุ่นเนี่ยเหรอไม่พึ่งพาต่างชาติ เดี๋ยวก่อนข้อมูลเขาผิดหรือเปล่า เพราะว่าเขาถึงขั้นเปิดฟรีวีซ่าให้คนไทยเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ย แล้วก็เขาก็พึ่งพานักท่องเที่ยวจีนก็เยอะนะ แต่ป่านนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่เปิดนะ ข่าวเมื่อกี้คือเอามาเพราะว่าเสียดาย <laughs> เสียดายอยากจะพูดสักนิดนึงเกี่ยวกับ Booking แต่นี้ต่อมาก็คือข่าวหลักของเรานะครับ ที่เครือโรงแรมนี้เนี่ยเขาก็มาเรียกร้องนะครับ ก็คือเป็นของสมาคมโรงแรมไทย คือเขาบอกว่าแม้ว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รัฐบาลเขาง้อคนในประเทศให้เที่ยวจะส่งผลบวกกับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมแต่ว่าจากผลกระทบของโควิดผู้ประกอบการโรงแรมไม่สามารถพยุงกิจการให้ผ่านวิกฤตไปได้อย่างราบรื่นสมาคมโรงแรมไทยต้องเร่งผลักดันพร้อมนำเสนอเนี่ยเสนอไอเดียให้กับรัฐบาลเนี่ยเสนอไอเดียเนี่ยแล้วเขาจะทำไหม อันนี้นายกสมาคมโรงแรมไทยบอกว่าธุรกิจโรงแรมยังยากลำบากจากการลดลงของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติทางสมาคมก็เสนอ9ประเด็นหลัก1ก็คือ ให้เจรจาเปิดการเดินทางอย่างจำกัดโดยไม่ต้องกักตัว14วันกับกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำ ใจจริงแล้วเราอยากให้เปิดหมดแต่ว่าเดี๋ยวพี่ๆในประเทศเขาจะกังวลเราก็เลยอย่างน้อยนะอย่างน้อยเอาจากประเทศเสี่ยงต่ำก่อนคือเชื้อพอๆกันเขามาก็ไม่ได้เพิ่มเชื้อให้เราหรอกมันพอๆกันนะครับตอนนี้คือ องค์กร IATA ที่เขาพูดไปวันก่อนเนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้าอัตราการติดเชื้อพอๆกันเข้ามาแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้เพิ่มเชื้อฉะนั้นเดินทางได้ ก็คือมาจากประเทศเสี่ยงต่ำที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเกินกว่า150วันและมีดีมานด์สูงอย่างเช่นสิงคโปร์เวียดนามไต้หวัน ครับพวกนี้ติดเชื้อน้อยทั้งนั้นเลยนะ สิงคโปร์นี่เสียชีวิตแค่ครึ่งเดียวของเราเองนะแล้วก็ไต้หวันนี่เขาก็ perfect มากๆนะแต่ก็แปลกนะว่าพวกนี้เขายังไม่ยอม bubble กันเลยอ่ะ ถ้าให้ออฟเดานะประเทศในแถบเนี้ย perfect กันทั้งนั้นเลยบางประเทศ perfect กว่าเราซะอีกแต่ว่าเขายังไม่ยอม bubble กันเนี่ยเพราะว่า คนในเอเชียเนี่ยเน้นสถาบันครอบครัวมากกว่า กลัวไง ส่วนใหญ่จะพึ่งพาเรื่องของครอบครัวสูง ก็กลัวไงว่าโควิดมาปุ๊บก็คือเดี๋ยวจะไปติดครอบครัวของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต่างกับทาง ฝรั่งที่ส่วนใหญ่อยู่กันเองเป็นรายบุคคลใช่ไหมก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันไม่ได้เจอกันสักพักก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆเอาว่าคิดไปคิดมาเขาก็ปาร์ตี้กันบ่อยเนาะถึงไม่ได้เป็นสถาบันครอบครัวแต่ก็ปาร์ตี้กันบ่อยก็เจอกันอยู่ดีเนาะแต่คงไม่เกี่ยวนะทางฝั่งนี้คงรักครอบครัวเนาะฝั่งนั้นเขารักหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ครับก็สิ่งนี้กลายเป็นอุปสรรคนะครับทำให้ไม่ยอมเปิดกันสักที แล้วก็ไอเดียที่เขาเสนอตั้งที่เราพูดตั้งแต่หัวข้อแล้วก็คือ resort quarantine คือการกักตัวในรีสอร์ทเนี่ยสมาคมเนี่ยอยากให้นักท่องเที่ยวประเทศเสี่ยงต่ำเนี่ยที่เดินทางระยะสั้นไม่เกิน14วันคือคนส่วนใหญ่เขาก็เที่ยวกันสั้นๆนะถ้าให้เขากัก14วันเนี่ยเขาจะมาทำไมใช่ไหมก็คือให้พวกเนี้ยที่จะมาแค่ไม่เกิน14วันเนี่ยเข้าพักผ่อนในรีสอร์ทแล้วก็กลับได้ทันทีที่ต้องการ มันก็ใช่นะคืออย่างนี้นะครับสมมุตินะว่าเป็นภูเก็ตหรือกระบี่เนี่ยนะ แล้วก็มีรีสอร์ทอยู่ใช่ไหมเขาก็ตรงมาที่ภูเก็ตหรือกระบี่เลยเสร็จแล้วเขาก็ มีรถรับส่งใช่ไหมเข้ารีสอร์ทเลยไม่เจอผู้เจอคนเลยรีสอร์ทเนี่ยมันต้องมีพื้นที่สวนมีอยู่ห่างไกลบ้านเมืองอยู่แล้วใช่ไหมรีสอร์ทน่ะรีสอร์ทที่ไหนอยู่กลางเมืองเขาก็ไปอยู่ในรีสอร์ทเขาแทบจะไม่เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณต้องไปกีดกันให้เขากักตัวด้วยนะ รัฐไทยเนี่ยเขาเอาแบบเล่นง่ายไงคือว่า ทุกคนต้องทำตามกฎหมดเพราะว่าคนกำหนดนโยบายจะได้สบายใจที่เราต้องลำบากทุกวันเนี่ยเพราะคนกำหนดนโยบายเนี่ยเขาไม่อยากรับผิดชอบ เขาไม่อยากรับผิดชอบว่าเกิดอะไรขึ้นมาเขาต้องมาตามวุ่นวายอีกฉะนั้นทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดจับทุกคนใส่กระด้งเหมือนกันหมดเลยเหมือนกับเอาด็อกเตอร์กับเอาขอทานมาจัดเกรดเดียวกันอะไรเงี้ยนะ แล้วก็นักท่องเที่ยวจากยุโรปเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่นิยมอยู่แต่ในรีสอร์ทด้วยนะฉะนั้นพวกนี้เขาก็มาได้นะไม่ต้องให้เขากักเลยก็ได้ ข้อ2สนับสนุนการปรับลดวันกักตัวจาก14วันเหลือ10วันตามลำดับ ครับ10วันก็ยังเยอะแต่ว่าอย่างน้อยก็โอเคเป็นสัญญาณที่ดีเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยง่ายขึ้น ก็ค่าใช้จ่ายการกักตัวมันก็ลดลงด้วยเขาก็ คงจะมีคนมามากขึ้นบ้างอีกจิตนึงแหละ 3ขอให้เปิดโครงการกักตัวในรีสอร์ท resort quarantine ผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวกักตัวในพื้นที่รีสอร์ทได้โดยไม่ต้องอยู่แต่ในห้องพัก มีหลายคนบอกว่าไม่มาหรอกเพราะว่าอยู่ห้องพักออกไปข้างนอกไม่ได้เหมือนมาติดคุกเขาไม่มาฉะนั้นถ้ามากักในรีสอร์ทก็คงจะดีขึ้นอีกนิดนึงแหละอย่างน้อยก็มาเดินเล่นได้บ้าง 4 ขอให้เดินหน้ากระตุ้นการเดินทางของกลุ่มนำ VIP และกลุ่มสัมมนาของภาครัฐ 5 ขอให้ขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันครอบคลุมไปจนถึงสิ้นปีหน้าของเดิมมันสิ้นสุดแค่กันยาแต่ตอนนี้เราขยายมาสิ้นสุดธันวาเพราะว่าเงินเราใช้ไม่หมด แล้วก็ข้อ 6 คือแจกคูปองให้กลุ่มคนต่างชาติที่ทำงานในไทยหรือ expat คูปอง 1,000 บาท เพื่อให้ แจกคูปองมันก็ยังดีกว่ามาตรการยุ่งยากนะเอายังคิดว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยคือเขาให้เป็นส่วนลดไงส่วนลดแบบ คุณจองห้องราคานี้เราให้ส่วนลดคุณ 40% สมมุติจอง 3,000 ก็จะได้ลด 750 ฉะนั้นถ้าเขาอยากคุ้มเนี่ยเขาจะต้องจองห้องแพงๆแต่วงเล็บว่านั่นเท่ากับเขาต้องจ่ายแพงขึ้นด้วยมันก็เลยเป็นโปรโมชั่นที่ยุ่งยากคนก็เลยไม่ชอบฉะนั้นถ้าให้ดีคือแจกตังค์ให้ไปเลยเนี่ยคูปอง 1,000 บาทก็โอเคแต่ไม่รู้ 1,000 บาทนี่คือเป็นคูปองเงินสดหรือว่าเป็นส่วนลดนะถ้าส่วนลดก็ไม่โออยู่ดีนะ 1,000 บาทคือประมาณว่าไปยื่นให้โรงแรมเลยอะเอาไป 1,000 บาท แล้วก็ลดค่าห้องกันตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย ขอให้ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อให้ผู้ประกอบการยังคงมีสภาพคล่องขอให้ลดระยะเวลาการปรับเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ครับก็เป็นมาตรการที่ทำให้เขาลดค่าใช้จ่ายลงนะ จริงๆเนี่ยอ๊อฟอ่านมาหลายข่าวแล้วเนี่ยว่ากลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวจะมาให้เปิดเนี่ยอ๊อฟก็ชักจะรำคาญเหมือนกันว่ายอมโดนเขากดอยู่นั่นแหละจริงๆธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆคุณก็กลัวใช่ไหมล่ะสมาคมต่างๆองค์กรต่างๆการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆคุณก็กลัวใช่ไหมล่ะกลัวโควิดใช่ไหมล่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนอกจากจะมาเรียกร้องให้เลิกกักตัวแล้วเนี่ยคุณก็ต้องพูดด้วยว่าโควิดมันไม่น่ากลัวยังไงเปิดได้ยังไงคุณก็ต้องพูดก็คือคุณก็กลัวแต่ว่าคุณก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วคุณก็เลยเรียกร้องให้เปิด ซึ่ง จริงๆแล้วคือยอมโดนเขากดอยู่ได้ถ้าให้ดีที่สุดนะอันนี้คือยุเลยแบนเลยแบนเลยคือแม้กระทั่งเที่ยวในประเทศเนี่ยคนเที่ยวในประเทศเนี่ย ก็ไม่ต้องเปิดคือรวมตัวกันแบนเลยถ้าไม่เปิดพวกฉันก็ไม่เปิดคนเที่ยวในประเทศก็ไม่ต้องเที่ยวทุกโรงแรมคงไม่ได้แต่ว่าในเครือในสมาคมในองค์กรอะไรทั้งหมดนั่นน่ะปิดให้หมดเลยไม่รับคนในประเทศด้วยจนกว่าทางนั้นน่ะเขาจะยอมเปิดให้ตามข้อเรียกร้องของคุณเพราะว่าที่ผ่านมาคือทำตัวอ่อนแอมากเลยให้เขากดอยู่ได้คุณเรียกร้องให้เปิดแล้วเขาไม่เปิดแล้วคุณจะทำยังไงก็เรียกร้องไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอจริงๆแล้วก็คือต้องแบนเลยให้เขาเดือดร้อนบ้าง ไหนๆก็จะไม่มีรายได้กันอยู่แล้ว จริงๆแล้วก็คือยังพอรับคนในประเทศได้อยู่บ้างใช่ไหมล่ะก็เลยยังรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นใช่ไหมล่ะถ้ารู้สึกว่าจำเป็นจริงๆก็ต้องนี่เลยแบนให้หมดเลย ก็โดยรวมแล้วเรายังคงต้องจับตากันต่อไปช่วงนี้คือก็แปลกใจว่ามีข่าวการเรียกร้องขององค์กรธุรกิจต่างๆกันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วดูว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะอยู่นิ่งเฉยต่อไปได้หรือไม่นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ